Mari-P Channel
มาทวงสัญญารักตอนที่2นานะทำไมคุณหลอกลูกแบบนั้น ทำไมไม่บอกไปตรงๆว่าพ่อไม่ชอบลูกชายบ้านนั้น มันสำส่อนนะ สเตฟานรีบทวงถามภรรยา จะให้บอกยังไง เดี๋ยวลูกก็เตลิดอะแค่รู้ว่าฟานหาผู้ชายมาให้ดูตัวก็เริ่มต่อต้านแล้ว ฟานต้องรู้จักใช้ไม้อ่อนบ้าง โดนปฏิเสธบ่อยๆเข้า ลูกเราก็ถอดใจเอง ตอนนี้ได้แต่ให้เอลิโก้ตามเอาไว้ เพราะฟานนั่นแหละบอกว่ายอมไปเรียนที่อังกฤษแล้วจะตามใจทุกอย่าง นานะเริ่มคิดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าพ่อแม่เอาแต่ห้าม เอ้ยลูกสาวฉันทำไมถึงได้ชอบคนดีๆไม่ได้นะ เอานะเอานะค่อยๆใช้น้ำเย็นลูกไปก่อน มาโตแล้วนะคะ ลูกต้องมีโอกาสได้เลือกเส้นทางของตัวเอง นานะพยายามที่จะปลอบคนเป็นสามี เส้นทางของลูกต้องไม่ใช่ลูกชายบ้านนั้น ตอนมาอายุ13ฉันเห็นท่าไม่ดีเลยแยกลูกไปอยู่อังกฤษ คิดว่าจะทำให้ลูกเปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนใจเลย แถมยังทำสวยเพื่อกลับมาอีก แล้วนี่ไปตามหามาหลายวันแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย สเตฟานเกิดอาการเหนื่อยใจกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น บางทีฉันก็สงสัยว่าคุณพ่ออยากให้มันคืบหน้าใช่ไหม เฮ้ย หลายอาทิตย์ต่อมา ด้านมา บล็อกอีกแล้ว ทำไมถึงไม่ยอมมาเจอฉัน จะหนีเก่งแบบนี้ ฉันจะต้องตามให้เจอ คนอะไรเลื่อนอย่างกับปลาไหล จับตัวไม่ได้ไล่ไม่ทัน นี่มันลายที่7แล้วนะ บล็อกเก่ง พี่บล็อกฉัน ฉันก็สร้างใหม่ได้ เอริขอยืมซิมหน่อยดิ ฉันแบมือขอซิมจากเอริจัง อันสุดท้ายแล้วนะครับ กฎหมายบังคับให้1คน1เบอร์ ถ้าคุณหนูมาไม่เปลี่ยนวิธี ผมเกรงว่าจะหาซิมให้ไม่ได้แล้วครับ เอลิยื่นซิมอันสุดท้ายให้ฉัน ฉันเลยกดสมัครการใช้งานไลน์ใหม่ แต่ดูเหมือนว่าปลายทางฝั่งนั้นจะตั้งค่า ให้ค้นหาไม่เจอ เบอร์ก็บล็อก ไลน์ก็บล็อก ทำไมเขาถึงไม่ยอมเจอฉัน เขายังไม่เห็นฉันสักนิด ตัดสินใจได้เหรอ แบบนี้มันใจร้ายเกินไปหรือเปล่า งั้นบุกไปหาที่คาสิโนเลย ฉันตัดสินใจโทรไปหาน้าอุนให้เขาดูให้หน่อย ว่าพี่รายอยู่ที่คาสิโนหรือเปล่า ซึ่งน้าของฉันก็น่ารักยอมไปดูให้ แต่คำตอบของฉันคือ รางานยาวทั้งพี่ทั้งน้องน่าจะไปพักร้อนที่บ้านพักตากอากาศริมทะเล แล้วอีกบ้านพักนี่ที่ไหนนะโอ้ยที่ไหนก็ไม่รู้ พยายามเปิดดูโซเชียลของใครก็เงียบกริบ ไม่มีอัปเดตอะไรเลย เอลิไปบ้านไป ฉันจะไปเยี่ยมคุณลุงที่แสนจะน่ารักของฉัน ดี พี่จะไม่ยอมเจอฉัน ฉันก็จะทำทุกทาง ให้พี่เจอฉันให้ได้ ฉันมาหาลุงโทล่าที่บ้านไป แล้วลุงโทล่าก็น่ารัก ให้ที่อยู่บ้านพักตักอากาศมา ฉันเลยเก็บกระเป๋าแล้วตรงดิ่งไปที่บ้านพักตักอากาศทันที แต่การมาถึงมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่ฝัน เพราะเขาหนีฉันอีกแล้ว โอ้ยหนีเก่ง แต่พี่ใดและครอบครัวไม่เคยรู้เลยว่าพี่ใดโหดร้าย พอมีครอบครัวแล้วจะน่ารักจังเลย ป้าป๊าพี่คนสวยเป็นใครคะ เด็กน้อยตัวเล็กถามฉัน โอ้ยลูกพี่ใดน่ารักจังเลย ตากลมแป๋วเหมือนแม่เลย ต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนนะที่เอาเสือร้ายอยู่ได้ ให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่านะ เอาสิมาฝากตัวกับหลานหน่อย สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมา ต้องเรียกว่าอะไรนะ อามาใช่ไหมอามาจะมาเป็นแฟนของอะไรคะ ฉันส่งยิ้มหวานให้เด็กน้อยที่ยิ้มตอบรับฉันกลับ อะไรแฟนเยอะจังเนอะป๊าป๊า แต่อามาสวยกว่าแฟนอะไร <laughs> เด็กน้อยถูกคนเป็นแม่เอามือมาปิดปากเอาไว้พอเริ่มพูดอะไรที่ไม่เข้าท่า เด็กพูดอะไรเนาะอย่าถือสาเลยนะคะ <laughs> ไม่ค่ะ ฉันไม่ถือสาเลยพี่สะใภ้ อ๋อ บอกฉันทีได้ไหมคะ อะไรทำให้พี่เอาพี่ใดที่แสนจะเย็นชาคนนั้นอยู่ ฉันรีบรวบมือของพี่สะใภ้เพื่อถามถึงเคล็ดลับ แต่กลับโดนสามีของเธอเขกหัวดังโป๊ก ไอ้ไรมันไม่ใช่ฉัน มันจะไปเหมือนกันได้ยังไง แต่มันเป็นคนชอบผู้หญิงสวย ไม่เคยมีแฟน หรือมีก็ไม่เคยเกิน1 อาทิตย์ เพราะมันบอกว่าน่าเบื่อ แต่มันยอมจีบนีอาที่ไม่ยอมเล่นด้วยมาเป็นเดือน แสดงว่ามันต้องชอบอะไรที่ไม่ยอมมัน ก็ไปคิดเอาเอง อ๋อ ช่วงนี้ฉันปั๊มน้องให้หนูยุย เธอรู้ใช่ไหมะ ฮะ ไอ้ไรมันออกล่าเหยื่อเป็นพิเศษ พยายามเข้านะน้องสาว อะไรวะ จะบอกให้ทำใจรออย่างนั้นเหรอ ฉันเตรียมใจในความแรดของพี่ไรมาหลายปีแล้ว เรื่องแค่นี้ไม่สะเทือนใจฉันหรอกนะ ตอนนี้ต้องให้ฉันเจอเขาให้ได้ก่อน คนอะไรหนีเก่งไวอย่างกับลิง ฉันจะเงื้อคอมองพี่ใดคุยแชทกับใครสักคน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของฉันนั้นทำให้พี่ใดต้องช้อนสายตามอง แอบดูนิดเดียวเองนะ มันบอกฉันว่าให้ฉันถ่วงเวลาเธอเอาไว้ก่อน ให้มันหนีได้ไกลพอ มันรู้ที่เธอมา เพราะระบบติดตามลูกหนี้มันแจ้งเตือนว่าเธอเข้ามาในระยะ อยากจะเข้าให้ถึงตัวมันต้องไม่ใช้เบอร์ที่มันมี ตอนนี้มันกำลังลงเขา เธอรีบไปดีกว่า อาจจะตามมันทันอยู่ พี่ใดชี้ทางให้ฉันด้วยรอยยิ้ม โอ้ยพี่ช่างเป็นพี่ที่น่ารักจริงๆเลย อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถึงได้หนีเก่งนัก ที่แท้ก็รู้ว่าฉันกำลังจะมา เอาแต่ตามมันไม่ได้ จับไม่ได้หรอกปลาไหลอยากจะจับให้ได้ต้องวิ่งไปดักข้างหน้า มันออกล่าเหยื่อทุกคืนอยู่แล้ว
พี่ใดสอนวิธีจับปลาไหลให้ฉัน แต่ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นในหัวแล้ว <laughs> ถ้างั้นฉันขอตัวนะคะ ฉันขอตัวลาเพราะรบกวนเวลาครอบครัวคนอื่นมานานแล้ว
ขอให้จับให้ได้
พี่ใดอวยพรให้ฉันจับปลาไหลตัวพ่อได้ ไม่วิ่งไล่แล้วค่ะ เหนื่อย ฉันจะทำให้เขามาหาฉันเอง ฉันยิ้มให้พี่ใดที่ตอนนี้ก็คงจะพอเดาได้ว่าฉันหมายถึงอะไร
อย่าลืมระวังตัวไว้หน่อย ตอนนี้ฉันปั๊มน้องให้ลูกสาว น่าจะช่วงหลัง5 ทุ่ม จะทำอะไรก็แยกกับมันก่อนเวลานี้ แล้วชีวิตเธอจะปลอดภัย
คำเตือนที่แสนประหลาดมันทำให้ฉันนึกไม่ออกว่าคืออะไร แต่ฉันจะจำเอาไว้ก็แล้วกัน ด้านไล
เอ้ยทุกวันนี้ผมระแวงไปหมดแล้ว ข้อความว่าคิดถึง ฉันดูพี่อยู่ถูกนำมาแปะที่รถของผมทุกวัน คนอะไรหลอนชิบหาย คือถ้าเป็นคนอื่นผมอาจจะสั่งเก็บให้ชีวิตมันจบๆไป แต่นี่ดันเป็นลูกสาวของอานานะพี่น้องร่วมสาบานของพ่ออีก จิ้มไปก็โดนจับแต่งฆ่าไปผมก็คงโดนพ่อฆ่าคืน ไม่มีอะไรดีกับผมทั้งนั้น เฮ้ย มีล่าทางสะดวกมาก ผมถามมีล่าที่กำลังมองอะไรใน iPad
เมลค่ะ จากมาจัง
อะไรอีกอะ
ฉันชอบพี่ไรนะ เกมหนีสนุกไหมคะ
เขาส่งมาไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยส่งมาแบบนี้สยองเกินไปแล้ว ผมพยายามจะหนียายโรคจิตนี่ ผมไม่ได้กลัวนะ แต่ผมไม่ชอบ ไม่รู้เมื่อไหร่ยายนี่จะถอดใจ ผมเดินถอยหลังไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งจนเธอล้มลงไปกับพื้นเลย
โอ๊ย
เสียงหวานของผู้หญิงที่ล้มลงไปกับพื้นทำให้ผมต้องรีบเข้าไปช่วยเธอ เป็นอะไรไหมครับ ผมประคองผู้หญิงสาวสวยคนนั้นขึ้นมาจากพื้น
ไม่ค่ะ แต่ดูเหมือนมือของฉันจะเลือดออก
หญิงสาวสวยแบมือให้ผมดูรอยแผลที่มือ ที่ตอนนี้มีแผลถลอกจนเลือดซิบๆแต่เมื่อผมเงยหน้ามองเธอ กลับคุ้นหน้าเธอยังบอกไม่ถูก หญิงสาวสวยหน้าคมออกแนวลูกครึ่งหน่อยๆ มีความสวยแบบชวนมองจริงๆ อ้อยเป็นแผลหมดเลย ผมขอโทษนะ ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอเลี้ยงข้าว เป็นการขอโทษก็แล้วกัน สวยแบบนี้จีบไว้ก็ไม่เสียหายใช่ไหม
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ค่อยสะดวก ไว้เป็นคราวหน้า ยังไงก็ขอไลน์ติดต่อไว้หน่อยนะคะ
หญิงสาวยื่น QR code มาให้ผมสแกน มีเหรอที่ผมจะยอมพลาด แต่ผมละสายตาจากเธอไม่ได้เลย ผมคุ้นหน้าเธอมากเลยนะ แต่ทำไมถึงจำไม่ได้นะ สวยขนาดนี้ ขอโทษครับ เราเคยเจอกันไหม ผมรู้สึกว่าเราเคยเจอกัน
ไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณเคยผ่านมาแน่นอน เพราะฉันยังซิง ล้อเล่นนะคะ ชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงของคุณเลื่องลือเหลือเกิน ฉันไปนะคะ
ผู้หญิงคนนั้นเดินจากผมไปโดยทิ้งไว้แค่ไลน์ให้ผมได้ดูต่างหน้าเท่านั้น อ๋อ ยังซิงงั้นเหรอ ช่างเป็นการแนะนำตัวที่ชวนรู้จักจริงๆ ยังซิง ยังซิง <laughs> คิดได้ยังไง ผู้หญิงคนนี้แสบแน่นอน คุณครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย ผมตะโกนตามหญิงสาวที่เธอไม่ได้เดินกลับมาหาผมแต่ชูโทรศัพท์บอกให้ผมรู้ว่าเธอจะคุยกับผมผ่านไลน์ ว้าไปซะละ สวยจังเลยนะ สวยแบบนี้อ่อยแบบนี้ จีบไม่กี่วันต้องได้แน่ๆ ผมให้มิล่าพาออกไปล่าเหยื่อเพื่อคลายเครียด ไม่รู้อะไรแต่ผมเครียดทุกวันน่ะ ผมไม่ได้กระหายหื่นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ผมแค่เหงา ยิ่งตอนนี้ไอ้ใดมันมีเมียก็ยิ่งเหงา เป็นคนบ้านไปมันไม่ได้สวยงามนัก การที่ตัวเองอยู่บนจุดสูงสุดแทบหาไม่ได้เลยคนที่จริงใจอ่ะ
แล้วทำไมท่านไรถึงไม่ลองโทรชวนสาวที่เพิ่งเจอมาล่ะคะ
ทำไม เธอชอบเหรอ
ก็สวยดีค่ะ คุ้นหน้าจังเลยอ่ะ ท่านไรคุ้นไหมคะ
คำถามของมิล่าทำให้ผมต้องมองหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แล้วกดเข้าไปในไลน์เพื่อดูรูปโปรไฟล์ของเธอ คุณแต่นึกไม่ออกว่าใคร ลองโทรไลน์ไปชวนดูก็ได้ ผมกดโทรศัพท์โทรออกหาเธอ แต่โทรยังไงปลายสายก็ไม่รับ ถ้าไม่รับผมก็ไม่โทรชวนแล้ว เดี๋ยวเธอจะหาว่าผมง้อเธอมากมาย สาวๆแถวนี้ก็เยอะแยะ แต่แล้วจู่ๆไอ้ความรู้สึกว่าวิวมันก็เกิดขึ้นในใจอ๋อยแย่แล้วไอ้ใดมันกำลังปฏิดับโอเยกับเมียมันแน่ๆเลย ผมรีบมองหาเหยื่อที่ใกล้ที่สุด แต่มันยังไม่ดึกพอที่สาวๆจะออกมาเมาแล้วหิ้วไปได้ง่ายๆ นี่มันยังไม่4 ทุ่มเลย มึงจะรีบกินกับเมียอะไรขนาดนั้น มิล่าแก้ขัดได้มา ผมหันไปจับไหล่ของมิล่าแล้วบีบเบาๆ แต่มันทำให้มิล่าชักมีดออกมาแล้วทำท่าจะแทงที่น้องชายของผม
ฉันสามารถหยิบมีดขึ้นมาตัดไข่ของท่านไลแบบไม่รู้สึกผิดเลยล่ะค่ะ ยังไงเสือขาวก็มีทายาทแล้ว
ยายโหดเอ้ย โฉดชั่ว ไลน้อยของฉันน่ารักจะตาย เธอนี่มันไม่น่าพิสมัยเลย ผมมองหาสาวๆที่วันนี้ต่างมากับแฟนทั้งนั้น แต่อารมณ์ของผมมันมาตอนนี้ไง ในตอนที่มองหาผมกลับเหมือนเห็นผู้หญิงคนที่ผมเดินชน แต่มองอีกทีก็ไม่ใช่เธอ ผมไม่ได้ชอบเธอจนเห็นภาพหลอนแน่ๆ เอ๊ะ หรือใช่ หรือไม่ใช่หรอกมั้ง
ท่านไรฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว มันหงีจนไม่ไหวแล้ว ผมคว้าแขนของมิล่าเอาไว้ดูเธอตกใจมาก สายตาของเราประสานกันแล้ว ตุบ หลังคอของผมถูกทุบด้วยของแข็งอย่างแรง และนั่นคือภาพสุดท้าย ที่ผมจำได้
อีกด้าน เอ้ย เจมิล่าเล่นแบบนี้เลยเหรอ ก็ต้องแบบนี้แหละ วันนี้มากลับไปก่อนนะ แผนของเราไม่สวยงามแล้ว หรือถ้าเธออยากจะไปดูแลก็ได้นะ มิล่าหันไปพูดกับมาที่เดินวนไปเวียนมาในร้านเหล้าให้ไลเห็นอยู่นานแล้ว แม้ตัวมาจะไม่เข้าใจว่าทำไมมิล่าต้องใช้สันปืนทุบเจ้านายตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรให้วุ่นวาย เอลิโก้ที่ตามมาดูแลคุณหนูมา อาสาเป็นคนแบกร่างที่ไร้สติของไรไปขึ้นรถ ก็จะจัดท่าจัดทางให้ดี มาเลยได้เจอคนที่เธอเฝ้ารอแบบชัดๆ ในตอนที่เขาไม่ได้สติแม้แต่จะต่อต้าน รอฉันนะคะพี่ไร พี่หนีฉันไม่พ้นหรอก ริมฝีปากอวบอิ่ม บรรจงจุ๊บลงที่ริมฝีปากของคนที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติง เพียงแค่สัมผัสเบาๆ หัวใจของเธอก็เต้นรัวโคมคลาม เหมือนกับว่ามันจะออกมาอยู่ข้างนอกอก เฮ้ย คืนนี้คงไม่ได้ออกล่าแล้วล่ะ คงจะนอนอยู่แบบนี้ เอาไว้ครั้งหน้าฉันจะชดใช้คืนให้นะ มิล่าบอกสาวน้อยตรงหน้าที่ตอนนี้เหมือนจะลอยไปในอวกาศแล้ว มิล่าพาไรกลับมาที่คาสิโน โดยให้ลูกน้องแบกขึ้นไปส่งที่ห้อง ก่อนที่ตัวเองจะจบหน้าที่บริการดมิล่าขึ้นมาในส่วนของออฟฟิศ แต่กลับเจออุน ชายหนุ่มวัย 40 ปีที่เป็นเหมือนอา เหมือนครู และเป็นหลาย ๆ อย่างของเธอ
ท่านไลเอาอีกแล้วเหรอ ลำบากหน่อยนะ มิล่า ฉันมีอะไรให้ช่วยหน่อย
ค่ะ ไม่ไหวเลย ท่านใดมีอย่างว่าท่านไรก็เลยมีด้วย คิดจะเคมฉัน ฉันก็เลยทุบซะเลย เซนเซมีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้พวกแก๊งกระรอกที่เราฟ้องหมิ่นประมาทมัน เหมือนพวกลูกน้องมันจะโกรธไม่น้อย มันรวบรวมพวกที่ต่อต้านเรา ฉันฝากเอกสารนี้ไปให้พ่อเธอหน่อย พรุ่งนี้ฉันจะไม่อยู่ เธอก็ควรเป็นเด็กดีด้วยล่ะ
มือใหญ่ของอุนลูบเข้าที่หัวของมิล่าเบาๆ เหมือนกับว่าเธอยังเป็นเด็กๆ ซึ่งมันแปลกตรงที่เธอก็ยินดีที่จะถูกลูบหัวอยู่แบบนี้ ไม่โกรธที่หนูทุบหัวท่านไลใช่ไหมคะ
ก็ทำถูกแล้ว เราควรจะทำอะไรกับคนที่รัก ไม่ใช่ทำกับใครก็ได้ แล้วมิลล่าล่ะ ไม่คิดจะมีแฟนเหรอ
อุนถามเพราะรู้ดีว่าหลานสาวชอบผู้หญิง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร แค่อยากให้หลานมีคนที่คอยดูแล ตราบใดที่เซนเซไม่มีหนูก็ไม่มีหรอกค่ะ ตอนนี้แค่ปัญหาปวดหัวของท่านไลก็มากพอแล้ว
งั้นฉันไปนะ <laughs> ฝันดีล่ะ พรุ่งนี้ฉันมีงานอีกเยอะเลย
การจากไปของอุนมันก็เหมือนกับทุกครั้ง มันทำให้ลูกศิษย์อย่างเธอนั้นจิตใจพองโตทุกครั้งที่ถูกชมเชย โปรดติดตามตอนต่อไป นี่คงจะเป็นการพบกันครั้งแรก ต่อจากเรื่องของท่านใดนะคะ ต่อจากตอนนี้ไปจะไม่ใช่การเท้าความแล้วนะคะ แต่จะเป็นการเริ่มเรื่องของท่านไรจริงๆ ใครที่ยังคิดถึงยังรักหนูยุยยังได้เจออยู่แน่นอนค่ะ หนูยุยจะออกมาบ้างเป็นบางครั้งให้ได้หายคิดถึงกัน ส่วนเรื่องความแสบของพระนางก็คงจะไม่ทิ้งกันหรอกค่ะ บอกเลยงานนี้สนุกแน่ๆ ยังไงก็ ฝากคุณผู้ฟังช่วยติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ